อ๋อสวัสดีครับอยู่กับ fern flywide นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ตกมาสู่ดิวิชั่น 4 แล้วก็วันนี้ครับพวกเรา 3 คนก็ช่วยกันครับพาขึ้นดิวิชั่น 2 จริงๆต้องให้เครดิตอ้นกับภูผามากกว่านะครับโดยเฉพาะอ้น โชว์ฟอร์มจริงๆครับวันนี้เลยเล่นกันง่ายขึ้นส่วนเฟิร์นก็เล่นนิดหน่อยครับ ภูผารู้สึกไงบ้างครับขึ้นมาดิวิชั่น 2
ก็ ดิวิชั่น 3ลากเลือดดี
อ๋อใช่ครับมาอยากจะสารภาพนะฮะ
เจอคนเก่งเยอะ
<laughs> เมื่อวานครับ ทีมของ fern flywide ครับเจอการ์ดเงินใครก็ไม่รู้บังคับครับ โดนถล่มไป 4-1 แล้วก็วันนี้ก็เลยคาใจ ขอพาจากดิวิชั่น 4 ตอนนี้อยู่ดิวิชั่น 2 ครับแล้วก็ ที่กำลังจะอัดอยู่คือประเดิมดิวิชั่น 2 ครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าสเต็ปบอลน่าจะ อุบาทลากเลือดกว่าดิวิชั่น 3 แน่นอนครับ
มาเดิมเป็นแรกไม่รู้จะแพ้ป่ะ
อย่าคิดอย่างนั้นครับเฟิร์นคิดว่าน่าจะ เอาเสมอก่อนละกันครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเจอการ์ดแบบไหน ส่วนคุณอ้นก็ตอนนี้หลับแล้วครับ <laughs> ตอนนี้การ์ดของเฟิร์นนี่จะเน้นลีกสเปนนะครับแล้วก็พอเริ่มขึ้นดิวิชั่นสูงก็จะซื้อพวกแจ็คสันมาร์ติเนส กิสมันแล้วก็ โคโนเปียนกาพวกนี้ครับแล้วก็ลาคิติชอิสโก้ เพราะว่าไม่งั้น เอาไม่ค่อยอยู่ครับ
นักเตะมันเร็ว
คือ vision พวกนักเตะที่เราซื้อมานี่จะค่อนข้างสูง reaction ดีจะได้ต่อกรกับทีมใหญ่ๆได้ โหรอโหลดนานครับ เดี๋ยวเพิ่งขอพูดสักนิดครับเมื่อคืนฮะลุ้นการขึ้นดิวิชั่น 3 ไม่พอใน Ultimate เฟิร์นก็ลุ้นคู่ลิเวอร์พูลและนอริชด้วยฮะ มันมากนะครับเกือบจะด่าแม่นะฮะว่านอริชตีเสมอช่วงท้ายดีว่าลาลาน่า ยิงประตูชัยฮะแล้วก็ชนะไปส่วนแฟนแมนยูก็ อย่าเสียใจนะครับมันเป็นผลงานปกติของหลุยฟานเกาอยู่แล้วครับผู้ผาบอกเลยครับพี่เฟิร์นโค้ชนี้คุมเชื่อผมเซาท์แฮมป์ตันชนะแล้วก็ผู้ผาวิเคราะห์ไม่ผิดครับ แล้วก็ขอพูดนะฮะเป็นผู้จัดการทีมที่โคตระหน้าด้านที่สุดตั้งแต่ fern flywide ดูมา คือไม่รู้ตัวฮะไม่ยอมลาออกสักที
หน้าด้าน
ก็ ใช่ โอ้ดิวิชั่น 2 หาไม่เจอเลยครับ <laughs> จะมีใครเล่นกับเราหรือเปล่า หรือว่าเขาหลับกันหมดแล้วฮะนี่เป็นเวลา
มาแล้ว
อ๋อเขาบอกว่าเน็ตพวกเราไม่ดีก็กดออกดีกว่า หาใหม่ครับ
น่าเจอเนี่ย
ก็หวังว่าครับอยากจะดู ดิวิชั่น2แบบเทพๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้สวยก็ช่วยเปิดฤดูกาล3แต้มหน่อยนะฮะ โค้ชอย่างพวก fern flywide แล้วก็อ้นจะได้มารับงานต่อง่ายๆครับ เดี๋ยวก็จะรวบรวมพวกไฮไลท์ การเล่นสวยๆจากดิวิชั่น2นะครับแล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะ ตัดต่อเป็นแบบเทคนิคคลิปใหม่ๆแล้วกันเพราะว่า ตอนนี้ที่มีวัตถุดิบนี่จะเป็นดิวิชั่นล่างๆเดี๋ยวจะไม่ยอมรับว่าเทคนิค fern flywide ดีจริงนี่ครับเจอแล้วฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคู่แข่งคนนี้จะ มีการ์ดนักเตะแบบไหน เขาคงรอเช็ค latency เราหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะรอเช็คแบบที่คุณอ้นเขารอนะครับ ผมว่าเขาน่ากว่าจะกดเล่นประมาณสักนาทีหนึ่งผู้ผารอไปก่อนแล้วกัน ผมทายถูก นี่มัน
ลีกสเปนแน่
ผมคิดว่าไม่รู้เหมือนกันครับบางทีมันสุ่มหน้านักเตะขึ้นมาเราก็ตอบไม่ได้
กาฟ้า
อ๋อ เป็นลีกเอิงครับนั่นก็รากาเซต
เร็ว
แล้วก็ปีกขวานี่เร็วมากครับเฟิร์นเคยใช้อเล็กซองนินี่ วาโบเอนา แล้วคนนี้ มาอ๋อซิโซโก้ของนิวคาสเซิล
น่าเก่งอ่ะคนนี้
แล้วก็เลมี่คาเบล่าของแม็กเซนะฮะ ผมว่าน่าจะเก่ง เพราะว่าใช้การระดับนี้อยู่ในดิวิชั่น2น่าสนใจครับ
To get off on the right foot. They're starting off at the bottom.
ผู้ผาอาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าดิวิชั่นหลังๆภูผาเริ่มแบบว่ากูไม่อยากจะพูดแล้วครับ
Let's see what they can do.
Training and you hope to turn it all into 3 points.
คือให้ฝีมือเป็นการบรรยายแล้วให้เฟิร์นบรรยายแทนละกันนะครับ อ๋อเขาคงอาจจะเล่นไลน์คุยกับแฟนอยู่ครับว่าโหขึ้นดิวิชั่น2แล้ว
As the centre backs, Ivan Rakitic
นี่ครับการ์ดเฟิร์น
plays alongside Isco in the middle of the park.
คู่เซนเตอร์ใช้โกดิน
Striker
แล้วก็แอนเดริกลาพอเต้แบ็คขวาออสการ์เดมาโกสวิ่งเร็วครับคนนี้ ซื้อไม่แพงด้วย
Koscielny in central defence.
ส่วนกองหลังเขาคอสเซียนี่คู่กับ
Mathieu Valbuena in midfield.
มองโกล่าฮะมองกาล่า อ่านผิด
เป็น เหมือนกันอยู่
ครับผม เริ่มตุ๊ดขึ้นครับ
Satisfied everything's okay, and off we go.
คือมันเล่นชัวร์ขึ้นฮะการตั้ง defense สักขั้นคือเราอย่างเชิงดูคู่แข่งว่า
It's good vision to be able to switch the play there.
เขาจะ เล่นบอลลักษณะ ไหนบางทีตั้ง balance ไปอาจจะผิด concept tactic ball เรานิดหนึ่งนี่ครับคู่แข่งก็เซต บอลขึ้นมา
Remy Cabella. Mathieu Valbuena. Not going to go for that yellow card here.
โอโบ เอน่านี่ สูง ประมาณนักเตะไทยเลยครับ160ต้นๆฮะ162
Just a free kick. Able to make a good interception.
เอาครับได้โต้ครับโอ้โหหลุดขึ้นสนามครับทำอะไรได้ไหมฮะ แจ็คสันจังหวะ
Now they've got a chance in this part of the pitch.
นี้ CDMX ครับโอ้โห
โอ้ยเยี่ยมเลย
เขาบอกว่าซ้อมมาแล้ว3ตัวฮะท่า CDMX รู้กันหมดแล้ว
Mathieu Valbuena. That's a turnover of possession here.
เอาครับเกม แดนกลางเรายังบี้ได้ฮะโอ้สวยครับยิง
ว่า
ไม่ได้อะไรฮะกรรมการบอกว่าไม่จ่าแจ้งไม่แจกโอ้โหจับบอลกับส้นเท้า สวยฮะ
Out of play for a throw.
แล้ว ทีม fern flywide ได้ทุ่มฮะ
อ๋ออย่างกระตุกน้อย
<laughs> ภูผาจะพยายามบ่นตลอดนะครับว่าถึงคราวกูเมื่อไหร่เน็ตจะไล่ทุกทีเลยครับนี่ครับก็พยายาม
Ivan Rakitic.
เน้นทุกจังหวะตั้งแต่ลูกทุ่มก็ไม่อยากจะเสียครับเพราะว่าระดับดิวิชั่นสูงๆนี่
Laurent Koscielny. Gael Clichy.
ผิดพลาดนิดเดียวเสียประตูจริงๆนะครับ
Lacazette. And that's a turnover to the opposition.
เอาครับคีโชเวียครับพอโอ้โหลาปอ เต้บอกเกือบยัดขี้
Can go back to the goalkeeper here and does.
ให้กูแล้วครับ
อ๋อ
ลาประตูคนนี้เฟิร์นแนะนำนะครับว่าใครเล่นลีกสเปนไปซื้อได้นะครับโมย่าโอเคนะครับปฏิกิริยายอดเยี่ยมแล้วก็ dive ค่อนข้างเยอะสวยครับมาร์ติเนส
Martinez.
ตรง กลางว่างแล้วโคโนเปียน
Just seemed to wind him up, push him out there, and he just runs.
ก้า
เตรียมเลยครับ
ยิง
He's got his shot off now.
โอ้
And the goalkeeper got a touch to that.
ย หน้าประตูใครครับ เฟิร์นดูไม่ทันยอริสไหม
Fine save. It is a corner,
โอ้ย
and they're going to have to defend it.
อ๋อยอริ สนะ โชว์ฟอร์มกับสเปอร์ถือว่าโหดครับคนนี้นี่ครับแท็กติกของภูผาครับเตะเสาแรกครับโอ้ยเฟิร์นไม่น่าพูดเลยนะเดี๋ยวหลังจากนี้ใครเจอทีมเฟิร์นดักหมด
Martinez! Siqueira.
ซิเคราฮะโอ้นานๆได้ลงฮะ
De Marcos.
ลาคิติชไปริมเส้นครับเลี้ยงวนก่อน
Some options now for the pass. They've got the ball in that wide area there via the interception.
โอ้ โหทำอะไรไม่ได้ฮะเอ็นคูรูก็ดักได้คนนี้กองหลังหมักเซยลาคาเซตครับยังไม่อันตรายครับคนนี้
Valbuena. Moussa Sissoko.
ภูผาต้องหลีกเลี่ยง การเปิดช่องนะครับเพราะว่าถ้าช่องเยอะเป็นพิเศษลาคา
Remy Cabella.
เซตโจมตีได้แน่นอน
Attacking well here.
อืมตัวเอง
That's very good link-up play.
เอาครับก็รวบรวมสมาธิ ครับนี่ฮะดักได้ฮะแล้วก็จังหวะสวนกลับคนนี้ดันสูงมากเลยนะครับโอ้แต่เขาก็แย่งกลับมาได้
And he's dispossessed.
โอ้โหมีเกลคิชี่
It's a real tussle between the two of them to try and get the ball.
สวย ครับเฟกูรี่ รอจังหวะฮะแจ็คสันเข้าในแล้วทำไง โอ้โหแจ็คสันบอกเขาไม่มีแรงครับนี่ครับแต่ยัดเข้ามาแต่ไม่มีอะไรโอ้โห
Koscielny.
คู่แข่งก็นิ่งฮะนิ่งจริงๆไม่ค่อยผิด พลาด
Remy Cabella. Well, now they've won the ball back
ครับ กลับมาได้อีกครั้ง ครับ
in the middle of the park by intercepting that pass.
โอ้ริมเส้นว่างแล้วครับโคโนเปียนก้า
That's a useful ball in.
โอ้คอสเลยครับ
เรียบร้อยไอ้
โอ
Marcos!
เหี้ยหลุด้ได้ไง
ย
Oh, well, credit for the effort, the intention, but the technique was poor.
เดมาก็บอกว่า โหม่งยากครับก็เลยเก่งคอไม่ดีโหม่งออกไป
And going back to that
เองฮะ
bewildering save, bewildering to the guy who's
โอ้ลูกนี้ถือว่ายิงได้แบบสะใจ
thwarted by Hugo Lloris.
ตีนนะครับแต่ยอริสก็
Well, there's no flies on this goalkeeper.
ปฏิกิริยาโอ้โหดีจริงๆ โอ้เขาก็ไม่รีบเตะฮะ คงจะเอาชัวร์ดีกว่า นี่ครับอเล็กซอนนี่คนนี้คุณต้องระวังนะครับวิ่งประมาณ90กว่า
Romain Alessandrini. There goes the cross.
โอ้ ย
ออกไปก่อนนะ
Got it away from the danger, no problem.
โมงแมววาเซียครับคือลูกนี้ก็แนะนำนะครับว่าถ้าใคร
Referee has pointed for a corner.
ดักหลังแล้วไม่มั่นใจไงโมงเสียเตะมุมดีกว่าครับอย่าโมงตั้งมาให้กองกลางไม่งั้น เสี่ยงต่อการโดนแถว2ยิงประตูนะครับ นี่ครับเขาก็ไม่เสี่ยงไปแปะกับหลังก่อน สวย ครับดิโชเวียฟแย่งได้
That's a good challenge.
เฟกูรี่ โอ้วนก่อนครับก็พยายามรอ
โอ้ยเปิดไปไหน ฮะ
It's gone out for a throw.
<laughs> พยายามรอเพื่อนแต่เพื่อนบอกว่าจ่ายแบบนี้ ไม่ไหวครับ หมอกาล่าบอกว่าได้กดดันนิดหน่อยแต่ก็
Mathieu Valbuena.
ยังดักได้
Lacazette.
แต่ดูแล้ว user คนนี้ก็ไม่ได้ ว่าเล่นเร็วอะไรมากนะครับก็
Turnover there that we didn't expect.
ขอให้
Well, they're going to start from the back.
ภูผา จับจังหวะผิด
He's a back pass to the keeper.
พลาดของเขาเพื่อตั้งเกมได้ โอเคครับ ก็เซตกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> นายประตูโมย่าอย่างมีส่วนร่วมครับ
Siqueira.
โอเคครับโอ้วางแบบนี้โคโนปินก้าไม่ทัน โอ้นายประตูของเขาออกมาเตะเลยครับ
Moussa Sissoko.
คนนี้ก็โอเคครับเฟิร์นเคยลองเล่น
Lacazette.
ค่า stat stamina เยอะแล้วก็ body balance เยอะจริงๆ
One back very quickly.
โอ้โหเดมากอสขึ้นสูงครับ
De Marcos.
เอาละครับจะทำยังไงจังหวะนี้ลุ้นกันครับ โอ้โหจ่ายติดขอใหม่โอ้แต่ว่า
Goalkeeper hangs on.
เขาก็อ่านเกมขาดครับมาประตูออกมาตัดได้ โอ้ 38 นาทีนะครับลูกเกมก็ถือว่า
Mathieu Valbuena.
ผมคิดว่าเป็นการดูเชิงกันทั้งคู่นะครับเขาก็ไม่ผีผามแบบสุดๆเหมือนกันไม่ชัวร์ไงก็พยายามถ่ายบอลไปมา
Could be dangerous.
โอ้เริ่มเลี้ยงสายแล้วครับ
Space for the shot.
โอ้ ย
He's kept it out.
โอเคครับก็ให้ นายประตูเซฟเล่นๆกันนี่ครับมาลุ้น
It's a corner.
set piece ครับว่าจะเหมือนลิเวอร์พูลหรือเปล่าครับ set piece เท่ากับลูกโทษ โอ้เขาเน้นเตะออกมานอกขอบเขตโทษแล้วก็ยิงแต่
Lacazette! Well blocked.
โอ้
เกือบหาบอลไม่เจอฮะเอา
Oh, it's a corner
ยังได้
by that deflection.
user คนนี้ยังได้ corner ใหม่ฮะภูผาต้องระวังนะครับ โอ้เขาเล่นสั้น ดูครับมีลูกอะไรเสียวๆหรือเปล่า
Koscielny.
โอ้โหมาแล้ว เขาก็ไม่เสี่ยงครับวนออกมาข้างนอกก่อนแต่ขอโทษนะครับ ลายกองหลังเรารับกันครบหมดแล้ว
Rebe Caballa.
โอเคครับช่วงท้ายครึ่งแรกครับเป็นช่วงที่บีบหัวใจอย่าเสียประตูแล้วกัน
Sissoko.
โอ้โห ผมนึกถึงอ้นเลยครับเลี้ยงสไตล์แบบนี้เน้นแบบเอาชัวร์จริงๆ
โอ้ย
ชิปหายครับอู้
He's given the free kick.
เอ้า
It's in a really threatening position too.
อะไร ครับ
จุดโทษเหรออ๋อฟรีคิก
ฟรีคิกครับ
ฟรีคิกเจอกับลูกโทษครับ
ครับผม <laughs> นั่นมันลิเวอร์พูลครับ ใครยิงครับเขาใช้อเล็กซองนีนี่เท้าซ้ายครับคนนี้ ดูครับว่าเจ๋งจริงหรือเปล่าโอ้
Very nearly from the free kick.
ย ภูผาบอกว่า
Don't think he could have hit that one much better.
โอ้โหเสียว เลยครับฟรีคิกแบบนี้ คือถ้าเสียช่วงท้ายเกมนี่จะแอบเซ็งนะฮะเพราะว่าถ้าเรา จบรูปเกมเสมอ 0-0 นี่ค่อยไปวัดกันใหม่ครึ่งหลังดีกว่า ภูผาว่าไงบ้างครับ user คนนี้
เล่นเก่งครับเล่นเก่ง
เก่งครับ ภูผาช่วงหลังเขาจะถ่อมตัวนะครับเจอใครจะ
45 minutes still to go.
บอกเก่งหมด
Second half underway.
จะทำให้คลิปของเราดูมีราคาขึ้นมาครับ <laughs> แต่คนนี้เก่งจริงครับ โคโนเปียนก้าเอาบอลลงมาได้
Feghouli
โอ้วน ได้ครับเฟกูรี่ทีนี้จะทำยังไงฮะ
on the attack here. Ivan Rakitic.
โอ้ลาคิติด
Well, this is great teamwork, the way they're knocking the ball around.
ครอสเลยครับ โอ้ย คุณลองครอสระดับหัวบ้างดีกว่านะ
Corner given.
รองเท้ามันแบบว่า <laughs> ดอกลูกยางบอกไปหมดแล้วฮะของดีมาโกส ดูครับ set piece มีลูกเสียวไหม
The goalkeeper comes out with a punch.
โอ้ยโกดิน แต่ว่ายอริสปัดได้แล้วก็จะ bomb ไหมโอ้ bomb อีกครั้งครับ
Rakitic with the cross. Well, it's a poor cross, not well hit at all.
โอ้ไม่ ได้ฮะแล้วก็มาดูจังหวะนี้ ครับ user คนนี้ได้โต้กลับ
Dealt with by the defending side.
ชิปหายครับละอเล็กซอนดินี่โอ้ผ่าตรงกลางมาเลยฮะ โชคดีครับรุม 4 รุม
Nicely lined up for the set-piece specialist here with this free kick.
5 กัน แล้วก็ เสีย set piece อีกแล้วครับอเล็กซอนดินี่เจ้าเก่าครับรับหน้าที่อีกแล้วฮะ โอ
Well, the threat was there.
้
It wasn't quite the goal.
ขึ้น ดิวิชั่นนี้นี่เวลาเรา
I think the keeper might have been relieved there, Martin, because I don't think he would have got there.
เสียฟรีคิก แต่ละครั้งนี่ก็ภาวนา เหลือเกินครับอย่ายิงแม่นนะเว้ย นี่ครับภูผาก็พยายามแบบ
Feghouli.
เล่นชัวร์ขึ้นจริงๆฮะ L1 สามเหลี่ยมไม่ได้ผลครับ เอาครับมีจังหวะกระตุกให้เราเล่นเสียวเล่นฮะ แต่ก็เน็ตถือว่ายังอยู่ใน
Sissoko.
QC ที่ยอดเยี่ยม ครับยัง
Well, it was easy on the eye, but in the end, pretty easy to defend against.
เอาอยู่ สวยครับ
He's got his shot off now.
โอ้ย ติดบล็อก เอาครับ
แม่งเลย
<laughs> ช่วงโค้งสำคัญนี่ครึ่งหลังด้วย
Lacazette.
โอเคครับโมย่าบอกว่า
Well, the goalkeeper can just
ขอออกมา ทำงานดีกว่าฮะ
come out and pick that up.
ก็ไม่มีอะไรให้เสียครับ แล้วก็เตะทิ้งมา โคโนเปนก้าเอาลงมาเล่นไม่ได้ฮะ แล้วก็เสียทุ่ม
It's going to be a throw here.
โอ้วาโบยนะ ต้องมารับงานทุ่มเองเลย
Trying to switch on the attacking power in this situation.
โอ้โห ตัดเข้าเท้าซ้ายต้องระวังนะครับคนนี้ ตรงนี้ครับ
Well, he clears the danger.
ไม่ชัวร์ไงก็เตะทิ้งดีกว่าครับ เพื่อให้เขาขึ้นมาเซตบอลใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Now that's a throw.
โอ้60 นาทีครับ ก็
Remy Cabella. Moussa Sissoko.
ยังสูสีกันจริงๆครับ ยังทำอะไรไม่ได้ โอ้ว่าโบยหน้า
It's a passing game,
โอ้ขึ้น สูงครับแต่
and my word, they're passing it well here.
ขอโทษนะครับ
ปัญญา
โอ้ยยังเอาลงมาได้ฮะ โอ้ cutback แบบนี้
Well, he's
ภูผาบอกว่าไม่ชัวร์ครับหันไปทาง
got the ball there and
ไหนเตะทิ้ง
dealt with the danger, really.
เลยฮะ
On the front foot now, they've got the corner, hoping for the goal that will put them in the lead.
โอ้ นัดนี้ครับ เราเสียเตะมุมค่อนข้างเยอะ แต่ดีว่าก็ยังกดดันอะไรไม่ได้
Very good challenge.
ลากิติดลงต่ำเลยฮะ
ชิบหาย
แต่ว่าจ่ายขึ้นมาไม่ ดี
Remy Cabella.
รู้สึกว่าช่วงนี้จะโดน user คนนี้ขึงแล้วครับ แต่ว่ายิงแบบนี้
High and not very handsome.
ไม่มีอะไรให้ต้องตกใจฮะ ให้เรา หายใจ
Here we are, we
ได้อีกครั้งครับ แล้วก็ดูจังหวะนี้นะครับว่าภูผาจะแก้เกมยังไง ดูครับว่าพกใครมาบ้างฮะ มีโมราต้า เตลโย เอนโซเปเรส โกเก้ เปโดโรดิเกส มูซักคิโอ คงไม่ต้องมาแก้เกมนะครับ <laughs> โอ้เอาโมราต้าลงมา แต่เป็นการจัดทัพที่แปลกดีฮะ
Can see Moya
ลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง
at
ครับ
full stretch. A good piece of work from the goalkeeper there.
ต้องดู ครับว่าแท็กติก นี้ได้ผล ไหม
That was top class.
ผมพอจะเดาใจภูผาได้นะครับ
Three changes,
เพราะว่าการส่งกอง หน้าลงมาเพื่อเพิ่ม
all at the same time.
ตัวเข้าไปยิง
It's quite a drastic decision from the manager.
ประตูมากขึ้น โอเคครับเอาตัวรอดได้
Hey, Marcos.
ริมเส้นว่าง
Christian Tello.
เป็นคริสเตียนเตโยหลุดเดียวแล้วครับ
And it'll go into the middle now.
เซตครับ โอ้โห
Martinez!
แต่ขอโทษนะ
Okay.
ครับ ทำบุญมาเมื่อเช้า
And it's in for the goal.
ยิงติดบล็อก แต่ว่าได้ซ้ำนำแล้วครับ
แกเกมดีอะ
ใช่ครับ ถ้าแก้ไม่ดีก็ต้องแก้ตัว
What a great goal that was, Alan.
ฮะแก้ตัวเอาหน้ารอดไป
ไม่เข้าได้ไงวะ
It's all about anticipation and just snapping up the rebound.
ไม่ทราบครับยิงเข้าเท้าซ้ายแต่ ว่าผมว่ายิงแรงไป
First goal of the game
แล้ว
in this second half.
ใช่ แล้วตรงตัวแต่ว่าโชคดีฮะ ลูกซ้ำเนี่ยครับเจ็บปวดดี
Sissoko.
เอาครับซิโซโก้ ขึ้นมาแล้วครับ
Barbona.
คุณต้องยันให้อยู่นะครับนำแล้วเราได้เปรียบแล้ว โอ้ย
เฮ้ย
โอ้เริ่มเล่นเสียวครับอย่าครองบอลนานครับ ดึงช้าสักนิดครับโคโนเปียนก้า โอ้จ่ายผิดฟิสิกส์แต่ว่าเอาตัวรอดได้ฮะ
Siqueira.
โคเก้บอกว่าวิ่งแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับ โอ้คู่แข่งก็เริ่มที่จะ น่าจะต้องเล่นเร็วขึ้นเราน่าจะ มีช่องว่างให้โจมตีตอนเล่นจังหวะสวนกลับครับ
Diego Godin.
นี่ครับเตลโยได้บอลแล้วครับ
Martinez. Very good
โอ้อินิกอร์มาติเนสจ่ายไม่ ดีครับ
intercepting play there to get his positional situation right and
โอ้มูซาซิโซโก้ลากสูงเลยครับแต่
win the ball without too much effort.
ว่า ติด
Able to ease the pressure
ซิเคร่า
by that interception.
ไปแล้วครับจรวดทางเรียบอย่างโคโนเปนกาครับคนนี้ไปอ่านมาเร็วจริงๆครับของปีเซบีย่า โอ้ โหลากสู่เส้นหลัง
That's a useful ball in.
โอ
โอ้ยมงข้า
Teo!
้
ม
Got a good spring, Alan, hasn't he?
ย โอ้ภูผาต้องอุทานเลยครับ
But the ball sprung over the top.
ว่าทำไม
He does time those jumps extremely well.
โหม่งไม่เข้า
Got up and above the defenders, but
ไม่งั้นรูปเกมเราได้ เปรียบครับถ้าเรานำ
just narrowly over.
Still,
2-0
as we are on the scoreline,
ไม่เป็นไร ฮะยัง
but there's still time, even this late in the game,
ลุ้นเสียว กันต่อไปฮะ
for a twist to the tail.
โอ้โหวน
ชิบหาย
First touch was poor.
ไม่รู้ครับว่าจะไป ทางไหน
Well, this is fascinating, and the crowd are loving the drama that we're watching here.
ก็เสียไปฮะ โอเค ครับเน้น
Just a one goal in it in favour of the home team.
ชัวร์ครับแล้วก็ภูผา เตะทิ้งฮะ
Yeah, careful that they don't start celebrating too quickly and that the players
นาทีที่ 81 แล้ว ครับ วัดหัวใจ จริงๆครับว่า
feel they've won the game before they actually have.
จะยันอยู่ไหมครับกับรูปเกม 1-0 แล้วก็
โอ้ตรงนี้ทำไมวะ
แอบมีเน็ตกระตุกนิด
Out on the wing
เอาชิบหาย
นึงครับ
to just nip in and
คุณครับรวบรวมสมาธิ
spot the pass or attempted pass and win it back with that interception.
ครับ แต่โชคดีครับเขาก็
Lacazette.
ไม่เร็วมากครับไม่เน้นเร็ว
They're grateful for that, to have an intervention
ก็เน้นแบบว่า ถ่ายบอล
like that, get back on the ball when they're defending so much.
เน้น ชัวร์ภูผาก็มีเวลาที่จะ
Sissoko.
ตั้งรับได้ โอ้ โหโกดินครับ
Well read by the player who stopped that pass, cutting his team apart.
ฉกสวยเลยครับ สวยคริสเตียนเตลโยเพิ่งลงมาวิ่ง90 กว่า โอ้โหจ่ายแบบนี้ รอใครครับ อีโบล่า
ดวงครับไอ้ย่า
โอ้โห
Could score!
ยังได้ครับ
โอ้
โอ้ยังติด
They bought themselves a bit of time.
โอ้โห ลุ้น2ครั้งแล้วต้องมาลุ้นอีกครับว่ากองหลังจะ ยันอยู่ไหมครับได้ตั้งเกมมาใหม่ได้สวนกลับแล้วครับ เตลโยไปสุดริมเส้น วนครับไม่เสี่ยงแล้วฮะ
De Marcos.
ไปมาที่เดมาโกส
That's an easy interception
ยังได้ต่อครับดวงดีครับ
because the pass wasn't really a very thoughtful one.
<laughs> เริ่ม cut back ไหม โอ้โห เอาครับ <laughs> พวกเราลุ้นเหลือเกินครับว่าช่วย
The corner has a possibility of increasing their lead here.
สกัดเข้าประตูตัวเองได้ไหม เกมจะได้จบสักที
Attack is the best form of defence, they say.
ครับ ฟรีคิกอ๋อเตะมุมเล่นสั้น ก็ดูแล้วน่าจะจบเกมครับภูผาก็น่าจะเล่นไดตุฟุตบอลฮะ สวยครับ สวยครับ
Clichy.
<laughs> ยังหายใจไม่ทั่วท้องครับ โอ้โหเขาก็ หลุดขึ้นมาแล้วครับแบ็กซ้ายอย่างคลีชี่
Clichy pressing forward
น่าจะลากไปสู่เส้น
with an equaliser in mind.
หลังแต่แรงตกแล้ว โอ้โห ประเดิมสวยครับ กับดิวิชั่น
1-0 the final score as the referee brings an end to the game.
2 เก็บ 3 แต้มได้
เหนื่อย
ครับภูผาบรรยายหลังจบ
That's a great way to start the season.
เกมนะครับรู้สึกไงบ้าง
Played 1, 1-1.
Well, you work so hard during 5-6 weeks of
เหนื่อยครับ เหนื่อยดิวิชั่นนี้
ครับ
pre-season, all for this one game, and to get the full
รู้สึก เล่นยาก
อ๋อผู้บรรยายอย่างเฟิร์นยัง
points is
รู้สึกเหนื่อยแทนเลยครับลุ้นจนถึงวินาทีที่
satisfying for these players.
90 เลย แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังฮะ ก็ชนะไป
แต่ มีโอกาสก็ต้องทำให้ได้ครับดิวิชั่นนี้
ครับผม แล้วถ้าเรามีโอกาสแล้วเราไม่อยากทำได้ไหมครับ
ไม่อยากทำนี่ก็แพ้
<laughs> ใช่ครับ โอเคครับ ก็หอมปากหอมคอให้ดูเป็นแนวทางครับว่าดิวิชั่น 2 เราอาจจะต้องเจอบอลลักษณะนี้นะครับผม สวัสดีครับ